และสุดท้ายเพื่อจะให้ท่านผู้ว่าการจังหวัดที่ว่าเป็นหน้าเวลาเกิน
ในส่วนของอำเภอรือเสาะ ก็อยากนำเรียนข้อมูลในภาพกว้าง 74,000 กว่าคนนะก็แบ่งการปกครองต่อ
ได้ สละเวลาอันมีค่า มาเป็นประธาน รือเสาะเป็นพันไม้ยืนต้นต่างๆได้รับทราบและจะได้แก้ไขปัญหา ดังกล่าวต่อ
การปกครองจังหวัดนราธิวาสให้มา ได้นำหน่วยราชการที่มาร่วมออกหน่วยบริการบำบัดทุกข์บำรุงสุข จังหวัดนราธิวาสยิ้มจากจังหวัด นราธิวาสในวันนี้นะ
การจังหวัดนราธิวาสท่านสิริชัยศักดา ท่านปลัดจังหวัด ท่านหัวหน้าส่วนราชการ ท่านนายอำเภอ ท่านหัวหน้าส่วนราชการระดับอำเภอทุกท่านนะครับ ท่านผู้นำหน่วยกำลังทั้งตำรวจทหารและฝ่ายปกครอง ท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลรือเสาะ ท่าน กำนันผู้ใหญ่บ้าน ท่าน ผู้นำกลุ่มสตรีกลุ่มพลังมวลชน และ พ่อแม่พี่น้องที่เคารพรักทุกท่านครับ ผมมีความดีใจอย่างยิ่งนะครับที่ทาง อำเภอรือเสาะได้ทำการซ่อมแซมปรับปรุงนะครับศาลาบึงลายเรือที่ บึงบางปงแห่งนี้นะครับ ก็ได้ซ่อมแซมเป็นที่เรียบร้อยแล้วผมคิดว่า ผมเองได้มาเยี่ยมพวกเรานะครับจังหวัดก็จะคิดถึงว่าเราจะทำยังไงที่จะส่งงบประมาณเหล่านี้มาให้ นะครับผมคิดว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งที่สำคัญ เพราะว่าพี่น้องจะได้รู้ปัญหาของตัวเองและใช้งบประมาณของตัวเองในการดูแลนะครับพัฒนาในขณะนี้เท่าที่นึกออกก็จะมีเงิน งบประมาณตำบลรือเสาะไม่ทราบได้1 ล้านหรือ8 แสนไม่ทราบ ล้านหนึ่งนะครับ ครับก็เป็นเงินไม่ใช่น้อยนะครับที่สปต.มอบให้ นอกจากนั้น เราจะมีเงิน SML แล้วนะ200,000 เยาวชน100,000แม่บ้าน70,000ตำบลนี้ ทั้งจังหวัดในอำเภอแทนผู้ว่าที่จะได้เอาว่าไม่ได้ทำอะไรก็มีการ พ่อแม่พี่น้องฟังในบางเรื่องก็คุณไปให้ท้องถิ่นแล้วถนนบางครั้ง ไปซ่อมถนนก็ลำบากนะครับก็ต้องซ่อมแบบบางทีไปปะปาผูผูบ้าง ไปจะแน่ ก็บอกเอ้ยมันก็ไม่ไหวต้องซ่อมก็เอาเงิน500 กิโลเมตร นะ แต่ว่าก็ขอไปก่อนแต่ว่าก็เป็นน่าจะเดี๋ยวนี้พอด้วยนะครับจะได้เล่าให้ ริมภูเขาที่แล้วก็ มีพวกเราซึ่ง เลย นะครับ โตขึ้นโดยมีขณะนี้ นะครับขอฝากให้กำลังใจ ในการที่จะสร้างความสันติสุขให้เรารู้สึกตอนที่เราไปเซ็นก็เปิดตู้เย็นหาอะไรกินนะครับกำนันผู้ใหญ่บ้านได้ประชุมนะผมจะได้คือมารับทราบปัญหาของพวกเราแล้วก็จะเอาไปคิดนะครับเพื่อจะหาวิธีการมาช่วยพวกเราต่อเรานะครับและก็อย่าได้เกรงใจนะครับขอให้ได้ใช้บริการ นะครับให้เต็มที่นะครับโดยเฉพาะหน่วยแพทย์ ชุดที่ผู้ว่าใส่นี่คือหน่วยแพทย์พสว ของสมเด็จย่านะครับสมเด็จย่าถึงจะ สิ้นพระชนม์ไปแล้วนะครับก็ยังมีมูลนิธิที่สมเด็จย่าตั้งขึ้น ที่จะสนับสนุนให้ หน่วยแพทย์คือเจ้าหน้าที่ทางการแพทย์ทั้งหมดนะครับให้คิดถึงคนชนบทมากๆดังนั้นหน่วยแพทย์พสวจะมีหน้าที่จะมาดูแลพี่น้องชนบท ท้ายสุด มากับนายกเหล่ากาชาด ก็ คือเพื่อไม่ให้เสียเวลาเดี๋ยวนายก จะได้ไปเยี่ยมพวกเราก็คือว่านายกฝากคำขอบคุณนะครับจัดงานกาชาดมาก็ สร้างพื้นที่แห่งความสุขพี่น้องไปงานกาชาดผมก็เห็นพี่น้องไปเที่ยวงานกาชาดแล้วก็รู้สึกขอบคุณพวกเราแล้วก็งานกาชาดจริงๆแล้วนะครับก็จัดขึ้นเพื่อหารายได้ ประชุมต่อหลังจากพิธีการเสร็จสิ้นแล้วนะครับขอบคุณมากครับ
นะคะ เด็กหญิงฟาติ ค่ะลำดับต่อไปนะคะจะเป็นฝ่ายพื้นที่
ร่วมมอบนะครับถุงยางชีพนะครับให้
มอบกันหลังจากที่เป็นการมอบตรงนี้ยังมีอีกหลายหน่วยงานนะคะที่ให้บริการอยู่ประจำด้วยนะคะจะได้ตอบข้อซักถามของท่าน
ของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์
ไปถามกันได้ที่
ท่านหัวหน้าส่วน กรมที่ดินมาไหมที่ดินว่า เราก็ ผู้ใหญ่หมู่หกมาไหมครับ ถ้าเขาเรียกที่สาธารณประโยชน์ตรงนั้นเขาเรียกที่แปดหรือหมู่หก หมู่แปด เขาเรียกที่อะไรครับ อามะกี่ละ
แล้วแต่บางคนจับจองไว้
การปลูกผักนี่ก็ ไม่ใช้ แต่คือ อำนาจใคร